สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกรรมาธิการพบประชาชนกับดิฉันวสมนช่างปรีชานะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงการทำหน้าที่ของคณะกรรมาธิการชุดหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญมากในสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการทำงานครอบคลุมทั้งสภาเลยก็ว่าได้ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงการทำงานของคณะกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎร วันนี้ได้รับเกียรติมาพูดคุยก็คือดร.นภาพร เพ็ชร์จินดา ท่านเป็นโฆษกของคณะกรรมาธิการชุดนี้ และเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเสรีรวมไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตผู้ชื่อเล่น
ค่ะ
<laughs> แล้วก็สสเป้นะคะ หรือท่านโฆษกเป้นั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อ ก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องเครียดๆหนักๆการทำงานเนี่ยเหนื่อยเลย เห็นบอกว่าแม้ว่าสภาจะหยุดกรรมาธิการชุดนี้ไม่หยุดทำงานตลอดขยันจังเลยนะคะท่าน ดร.เป้ให้คำจำกัดความของคณะกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎรเปรียบเหมือนฟันเฟืองอะไรในสภาคะถ้าจะพูดถึงเป็นภาพ
ถ้าจะเปรียบก็น่าจะเป็น
ให้เห็นเป็นภาพ
งานแม่บ้านที่ดูแลทุกสิ่งในบ้าน อย่างแม่บ้านเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็จะต้องดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาด ไม่ว่าจะเรื่องความเป็นอยู่ของคนในบ้าน การใช้สอยเรื่องเงินทอง ความเป็นธรรมในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องแม่บ้านยามคนขับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นงานเหมือนต้องดูแลทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือดูเป็นงานที่ค่อนข้างหลากหลายและเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ
มีความชอบส่วนตัวไหมคือมี skill ว่าโอ้ฉันเป็นนักบริหารจัดการที่ดียิ่งหรือว่ามีพื้นฐานอะไรมาก่อนถึงตัดสินใจว่าน่าจะมาอยู่ที่คณะกรรมาธิการชุดนี้ค่ะดร.เป้ค่ะ
ค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นงานที่ตัวเองทำได้นะคะว่าในสายของงานบริหารเนี่ยอย่างตัวเองก่อนที่จะมาเป็นสสเนี่ยทำเป็นเจ้าของกิจการมาก่อนที่เจ้าของกิจการน่ะก็ต้องสามารถดูแลได้ทั้งระบบไม่ว่าตั้งแต่บนลงล่างในระดับล่างพนักงานลูกจ้างถึงเราดูแลได้หมดดังนั้นงานแบบนี้เราคิดว่ามันก็เหมาะกับเราในส่วนหนึ่งคิดว่าน่าจะทำได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือนอกจากกรรมาธิการกิจการสภาแล้วเนี่ยไปอยู่ในกรรมาธิการการคมนาคมอีกที่หนึ่ง
อ๋อค่ะสองคณะ
ค่ะ คิดว่าน่าจะทำได้
มีหมวกสองใบนะคะทำงานหนักเลยทีเดียวเป็นผู้หญิงเก่งและแกร่งมากนี่เป็นครั้งแรกนะคะสำหรับการเป็นสส
ค่ะ
บัญชีรายชื่อนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้าอย่างที่บอกดร.เป้ทำกิจการที่บ้าน
ค่ะ
ทำไมถึงสนใจที่จะมาลงเล่นการเมืองคะ
คืออันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวและอุดมการณ์ว่าอยากให้ประเทศเรามีระบบประชาธิปไตยที่เข้มแข็งมากกว่านี้เราอยากให้เราเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นตัว balance ระหว่างสีขาวสีดำและสีต่างๆสิ่งต่างๆในบ้านเมืองเราที่ประชาชนมีวิธีคิดที่ไม่เหมือนกันเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่มาสร้างความสมดุลให้กับประเทศค่ะ
ค่ะโอ้ เยี่ยมมากเลยนะคะสำหรับคนรุ่นใหม่ต้องขอสนับสนุนแต่อย่างดรเป้นี่เป็นสสบัญชีรายชื่อต้องลงไปในพื้นที่ไหมคะเพราะเราก็ถือว่าเป็นหน้าใหม่ต้องไปทำความรู้จักกับใครไหมหรือว่าจริงๆเราทำงานในส่วนกลางยังไงบ้างคะ
คืองานในส่วนกลางเนี่ยก็คือทำอยู่แล้วนะคะที่ต้องดูแลภาพรวมของทั้งหมด
อืม
แต่ว่าหมวกอีกใบหนึ่งคือไปดูแลสสในกทมเท่ากับว่าเราต้องลงพื้นที่ถึง30เขต
โอ้โห
ที่จะลงไปช่วยสสในผู้สมัครของเรา
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีนโยบายว่าเราไม่ให้ผู้สมัครเราเนี่ยทิ้งพื้นที่เลย
อา
ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ผู้สมัครเขตเนี่ยเราก็ยังไม่ทิ้งประชาชนยังคงลงไปช่วย แม้กระทั่งโควิดเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเราลงกันเกือบทุกวันไปช่วยเกือบทุกเขตอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เรากำลังมอนิเตอร์ดูอยู่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยตอบโจทย์ช่วยประชาชนได้มากน้อยแค่ไหน นอกจากเราจะเป็นเสียงสะท้อนแล้วเราก็ได้ลงพื้นที่เพื่อไปรับฟังและก็ช่วยแก้ไขปัญหาของประชาชนด้วย ค่ะ
อืมถือว่าบางทีหนักกว่าสสเขตด้วยซ้ำไป
ค่ะ
<laughs> อ่ะทีนี้พูดถึงที่มาที่ไปให้ทุกท่านได้รับรู้แล้วนะคะว่าแต่ละท่านเนี่ยนะก่อนจะมาเป็นสสหรือว่าเป็นสสมาแล้วทำอะไรบ้างอย่างไรนี่กลับมาที่การทำงานของเรากันบ้างดีกว่าคณะกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎรเมื่อสักครู่ท่านฉายภาพเห็นภาพกว้างไปแล้วสำหรับอำนาจหน้าที่
step ขั้นตอนการดำเนินการของสภาในเรื่องนี้เป็นอย่างไรอยากให้ดร.นภาพรได้อธิบายครับ
อ่า ว่าแล้วก็ถามเลยค่ะ <laughs> เป็นยังไงคะ Green Parliament Green Office ที่ว่าเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็ เราต้องการที่จะเป็นต้นแบบให้กับทาง
ค่ะ
สังคมเราได้ตระหนักถึงเรื่องสภาพแวดล้อมด้วยนะคะว่าตอนนี้ในกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีพื้นที่สีเขียวเนี่ยค่อนข้างน้อยปอดกรุงเทพจะน้อยเราก็เลยอยากจะใช้สภาแห่งนี้เป็นต้นแบบในการที่จะปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่ของสีเขียวให้มากขึ้นใช้อาคารที่
ค่ะ
มีรูปแบบการสร้างที่รับแสงอาทิตย์นะคะจะใช้ประหยัดพลังงานมีช่องลมทิศทางลมที่ทำให้อากาศปลอดโปร่งลดการเปิดแอร์อย่างเนี้ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนอกจากเราต้องการที่จะให้เป็น Green Parliament ตรงในส่วนของการปลูกต้นไม้แล้วเนี่ยเรายังตระหนักถึงเรื่องอากาศสภาวะแวดล้อมภายในอาคารด้วยอย่างเช่นว่า หลายๆที่ที่มีอาคารจอดรถใต้ดินเนี่ยอากาศมันจะไม่ค่อยโฟลว์
อืม
คนก็จะมีคนขับรถมาคนขับรถก็นอนในรถข้างล่างสตาร์ทรถ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเข้มงวดในการที่จะดูแลที่จะไม่สตาร์ทปล่อยก๊าซไอเสียออกมาให้กับพื้นที่ในบริเวณนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าในช่วงที่มีการประชุมมากๆเนี่ยคนขับรถก็จะอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็อาจจะลด
ค่ะ
ปัญหาตรงนั้นได้นะคะและส่วนในเรื่องของ
อา
Green Building เนี่ยเราต้องการที่จะ พัฒนาระบบ IT ของทางสภาเราเนี่ย ให้เป็นรูปแบบที่ทันสมัยมากขึ้นเพราะว่า
ค่ะยังไง
สสรุ่นใหม่ ในยุคนี้ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับทางด้าน IT เยอะเราก็ได้ให้ข้อมูลความเห็นในการที่จะพัฒนาระบบ
ค่ะ
IT ให้กับทางสภา จากเมื่อก่อนเนี่ยที่ตอนเริ่มสร้างสภาใหม่ๆ การเขียน TOR เนี่ยมันหลายปีมาแล้ว รูปแบบของเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป
อืม
ดังนั้นเราก็จะได้มีการเพิ่มระบบ Information Technology System เนี่ยเพิ่มมากขึ้น เช่นในส่วนของระบบบัตรสมาร์ทการ์ดที่ สมาชิกเราเนี่ยต้องถือบัตรหลายใบหลาย ๆ ครั้งเราก็จะลืมนำบัตรมาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะพัฒนาระบบให้ใช้บัตรใบเดียว ในการที่จะ สแกนการลงทะเบียนการเข้างานนะคะหรือว่าใช้ในการโหวตนะคะ ซึ่งเรื่องการโหวตเนี่ยเราอยากจะมีแพลนในอนาคตต่อไปของเราว่า นอกจากการที่จะเสียบบัตรแล้วเราอาจจะใช้เป็นระบบ Fingerprint แทน เพื่อลดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเสียบบัตรแทนกัน
อาดีค่ะ ใช่
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องเสียบบัตรแทนกัน
<chuckles>
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะได้คำตอบว่า
อืม
สิ่งนั้นคืออะไรใครทำเพราะอะไรอย่างไรเราไม่มีสิ่งนั้นเข้ามาตอบโจทย์ เราก็เลยจะเพิ่มเรื่องกล้อง CCTV ด้วย ทั้งในเรื่องในห้องประชุม แล้วก็พื้นที่ในบริเวณของรัฐสภาเราภายในอาคารและนอกอาคาร ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยทุกที่ริมถนนเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดกันหมดแล้ว เราได้อาศัยกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นพยานและการตอบโจทย์เนี่ยหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่ดี ดังนั้นสภาเราเนี่ยอนาคตเราจะเพิ่มกล้องวงจรปิดมากขึ้น เราก็จะได้ดูแลมอนิเตอร์สมาชิกด้วยทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ฝ่ายรักษาความปลอดภัยกังวล เราก็ได้ดูแลตรงนี้มากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นเนี่ย เราจะมีส่วนของหอสมุดและพิพิธภัณฑ์ และหอจดหมายเหตุของรัฐสภาด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นการตอบโจทย์ให้กับทางสังคมได้เข้ามามีส่วนร่วมการรับรู้นะคะ ความรู้สิ่งที่ต้องการจะศึกษาเกี่ยวกับที่มาที่ไปในระบบรัฐสภาไทยตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปัจจุบันนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีการทำระบบเปิดเผยข้อมูลการลงคะแนนเนี่ยแปลงไฟล์เป็น CSV ที่จะให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปมอนิเตอร์ดูด้วยนะคะ
อา
ซึ่งเราอยากที่จะทำสิ่งนี้ให้ประชาชนได้รับรู้แล้วก็เปิดเผยว่าสมาชิกคนไหนเนี่ย เข้าประชุมแล้วก็โหวต มติเห็นชอบไม่เห็นชอบเรื่องใดบ้างเหตุผลเป็นอย่างไรจะได้นำไปสู่การที่จะตัดสินใจในอนาคตว่าควรจะเลือกท่านนั้นในอนาคตไหมมีวิธีคิดอย่างไร
ค่ะ อืม
ตอบโจทย์ประชาชนอย่างไรค่ะ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยประชาชนจะเข้าไปดูได้ที่ไหนอะคะอันนี้ข้อมูลน่าสนใจ
ค่ะ เรามีเว็บไซต์ของรัฐสภาเองนะคะที่จะเข้าไปได้
อา ค่ะ
ซึ่งเว็บไซต์ของสภาเองเนี่ยก็จะมีการพัฒนามากขึ้นทำให้มันเป็นเรียลไทม์มากขึ้น
ค่ะ
ทุกครั้งที่จะมีการโหวตหรือมีเรื่องสิ่งใดที่น่าสนใจเนี่ยจะมีการลงอยู่สม่ำเสมอนะคะ
ค่ะ
หลายๆ ครั้งเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเข้าไปเข้าไม่ได้ล่มจะเหตุผลใดๆก็ตามว่า
ค่ะ
จะยังไม่ได้อัปโหลดหรือใดๆก็ตามเนี่ยหลังจากนี้ฝ่ายที่ดูแลทางด้านนี้ของสภาเนี่ยก็จะทำงานให้มันรวดเร็วมากขึ้นตอบโจทย์มากขึ้น
ค่ะ
และในส่วนของตัวเอกสารเนี่ยทางสมาชิกเนี่ยจะได้รับเอกสารไปที่บ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามีวาระการประชุมค่อนข้างเยอะมาก ทางระบบของรัฐสภา เราเนี่ย Green Building ของเราตรงนี้เนี่ยเราจะมีการทำข้อมูลที่เป็นดิจิตอลมากขึ้นสามารถสแกน
อืม
QR code แล้วก็เข้าไปดูได้เลยว่าเราจะมีวาระการประชุมและเนื้อหาเนี่ยอะไร
อืม
ลดการปริ้นเอกสารที่เป็น
ค่ะ
paper ลดลงนะคะ เราก็จะได้
ค่ะ
ประหยัดในส่วนของค่าใช้จ่ายตรงนี้แล้วก็ยังช่วยเรื่องโลกร้อนได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
กรอบที่ในส่วนของทางดรเป้ได้ดูแลในส่วนนี้เพราะว่ามันก็จะมีสิ่งที่ต้องพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะอย่างเช่นเว็บไซต์อันนี้สนับสนุนเลยที่จะอัดข้อมูลของสสแต่ละคนเพราะว่าอย่างพูดเข้ามาสสท่านนี้ปัจจุบันนะคะมันก็จะมีแค่แบบชื่อนามสกุลการศึกษาอยู่พรรคไหนคะแนนเสียงเท่าไหร่อันนี้มีเพิ่มขึ้นมาคะแนนเสียงเท่าไหร่แล้วก็จะมีอย่างเช่นล่าสุดว่าโหวตเรื่องนี้อะไรนิดนึงแต่ก็จะหายากฉะนั้นอันนี้จะเป็นส่วนเสริมเพิ่มในการตัดสินใจของประชาชนนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ในการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ใช่แค่แบบฉันชอบพรรคนี้แต่ว่าฉันก็ไม่รู้หรอกว่าเขาดียังไงฉันจะเอาคนนี้แหละแต่อันนี้จะเป็นส่วนช่วยในการที่ประชาชน
ช่วยประชาชนเพื่อการตัดสินใจ
อ่า
เพราะว่าเราจะเห็นหลาย ๆ ครั้งว่า เวลาที่สสยื่นอภิปรายเนี่ยยืนแบบพูดอภิปรายแบบชักไม่นานมาให้เยอะแยะไปหมดเลย แต่พอตอนโหวตโหวตอีกอย่างหนึ่งประชาชนเข้าไปดูเองแล้วกันนะ
ค่ะ
แล้วก็คิดเองว่าควรจะอย่างไรต่อไปในอนาคต
ค่ะ อ๋อดีมากเลยค่ะอันนี้ก็เป็นผลงานอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะทำนะคะวันนี้ได้รับความรู้เรื่องของคณะกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎรในส่วนของสภาด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะขอบพระคุณนะคะท่านประธานและท่านโฆษกอย่างมากนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าเรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดีครับ